วัดถ้ำทอง เป็นวัดเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีธรรมชาติสวยงาม พื้นที่ของวัดแบ่งเป็นสองฝั่ง คือฝั่งที่เป็นส่วนที่อยู่ในถ้ำ มีถนนคั่นกลาง อีกฝั่งจะเป็นอุโบสถ และองค์พระพุทธรูปสีขาว ถ้ำภายในวัดถูกค้นพบโดยพระครูสันติธรรมโกศล หลวงพ่อทองหยด เจ้าอาวาสวัดถ้ำทอง เมื่อปีพุทธศักราช 2520 ภายในถ้ำมีพระนอนศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวบ้านในพื้นที่ และมีตำนานว่าใครไปกราบสักการะขอพรก็จะสมหวังดังปรารถนา นอกจากโถงพระนอนแล้วยังมีเส้นทางที่นำไปสู่โถงมืดภายในถ้ำ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปสำรวจและสัมผัสบรรยากาศภายในถ้ำได้ การเยี่ยมชมวัดถ้ำทองเป็นโอกาสที่ดีในการสัมผัสกับความสงบและความงดงามของธรรมชาติ ที่ใครได้มาเยือนเป็นต้องพูดว่าไม่ได้มาแค่ไหว้พระ แต่มาเพื่อฟังเสียงในใจตัวเอง